สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเพชรอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเพชรก็จะพาทุกคนมา รีวิวสถานที่หรือว่าแนะนำสถานที่ถ่ายรูปสวยๆอวดเพื่อนๆในวันวาเลนไทน์นี้นะจ๊ะอืมเพราะว่าเขาจัดแต่งแบบครบเซตเลย พร้อมถ่ายรูป พร้อมช่อดอกไม้นะคะ ใครไม่มีแฟนให้ไม่ต้อง ไม่ต้องไปแคร์ค่ะทุกคนนี่เขาจัดไว้ให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องซื้อดอกไม้เองด้วยนะจ๊ะ <laughs> มีช่อสวยๆเลยนี่ ตอนนี้เราก็เริ่มจากสถานที่ถ่ายรูปกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนนี่มาตามเพชรมาดูเลยเดี๋ยวเพชรจะพาทุกคนมาดู ใช่ตรงนี้อยู่ที่หลังตลาดนะคะ ทุกคนแต่ยังไม่บอกหรอกเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าก็รู้เองนะคะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อจะเป็นสระน้ำนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็น นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะคะ หรือว่าบันไดก็ได้อืม โอเค นี่นะคะ
ทางตลาด
ใช่ข้างหลังตลาดนี่จะเป็นจุดที่เขาทำไว้เพื่อให้เราถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนี่ แล้วก็ข้างหลังก็จะตกแต่งด้วยเป็นไงทุกคน พี่หมีสีแดงนี่ป๊าดยุง <laughs> อันนี้พี่หมีสีแดงนะคะนี่ เป็นไง แล้วก็มีรูปหัวใจด้วย นี่
ไปนั่งให้ทุกคน
เนี่ย พี่หมีสีแดงเป็นไง กอดคอกันหน่อยได้ปะ มาคนเดียวก็ได้นะคะทุกคนเป็นไงเขาจัดให้เราแบบ อลังการมากนะคะนี่
นี่ก็
แถมมีช่อดอกไม้ให้ด้วยนะคะ ช่อใหญ่มาก ไม่ต้องซื้อเองไม่ต้องเปลืองตังค์ประหยัดสุดๆ <laughs> เป็นไงดีปะ ดีปะหาสถานที่มาให้ทุกคนแบบ คือแบบจบครบในที่เดียวนะคะทุกคนนี่
รถเก่า
อันนี้ก็คือ รถโคลา โคลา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  นี่นะคะเขาจัดแต่งทุกคนนี่เป็นไง เลือกได้เลยจ้าว่าจะเอาช่อไหนนะคะทุกคนดู นี่นี่สามารถอุ้มถ่ายรูปได้ด้วยนะจ๊ะนี่เป็นไง นี่เป็นไง มีรถเข็นให้เราด้วย นี่ อันนี้ก็เป็นอันนี้เฉพาะจุดข้างหลังนะทุกคนยังมีจุดข้างหน้าด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปเจอ
เดี๋ยวไปดูจุดข้างหน้าอีก เดี๋ยวเพชรจะพาทุกคนไปดูข้างหน้าแล้วนะ ตามเพชรมาเลยจ้า นี่นะคะเพชรก็มาอยู่ถึงโซนข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็เป็นโซนข้างหน้านะคะ เขาจัดได้อลังการมากหรูหรามาก ทุกคนสวยนี่ใช่นี่ นี่เลยนะคะเพชรก็จะมาเฉลยแล้ว นี่ก็คือตลาดจอร์จแฟร์แดนเนรมิตนั่นเองนี่นะคะ ถ้าใครหาที่ถ่ายรูปสวยๆมาได้เลยนะคะนี่ดูนะคะ ดูจากรถดูจากไฟดูจากการเอาอุปกรณ์ต่างๆ มาให้เราถ่ายรูปขนาดนี้นะคะ ทุกคนก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่งตัวสวยๆพร้อมกับโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง แล้วก็มาแชร์แชร์ได้เลยนี่วาเลนไทน์นี้เราจะไม่เหงานะคะ เราจะไม่อิจฉาคนอื่นด้วยนะคะ มีช่อดอกไม้มีรถหรูให้เราพร้อมทุกอย่าง perfect มากอะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นโซนถ่ายรูปนะคะ ปราสาทขึ้นไปได้นะทุกคน ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนก็ได้นะคะ ส่วนโซนข้างล่างก็คือเป็นโซนนั่งชิลแล้วก็เป็นโซนถ่ายรูปตามตามจุดต่างๆนะคะ ก็คือจะมีคนถ่ายรูป เรามาแล้วก็ต่อคิวถ่ายรูปสวยๆได้นะคะ แล้วก็แต่ละจุดเขาจะมีช่อดอกกุหลาบให้เราด้วยช่อใหญ่ๆ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกอะไรรถเข็นที่มีด้วยนะคะ ถ่ายรูปใช่ข้างหน้าก็คือมันจะเป็นโซนที่นั่งกันนะคะ นั่งได้ยาวๆ นั่งได้ชิวๆ เพราะว่ามาตอนเย็นๆอ่ะ อากาศไม่ร้อนเลย อากาศเย็นมากสบายค่ะ ถ้าใครอยากจะตามเพชรมาก็ตามมาได้เลยนะคะ ตลาดจอร์จแฟร์แดนเนรมิตนะคะ อยู่ย่านลาดพร้าวนะคะ ถ้าใครผ่านมาก็แวะถ่ายรูปได้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพชรด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เพชรก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย